โอเค โอเคตะวันชัยกับซุปเปอร์บอนโอเคนี้ผมต้องออกข่าวนะ ขอโทษนะซุปเปอร์บอน เขาดึงออก2-3 วันก่อน เขาบาดเจ็บขาเขาเจ็บ เขาชกไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้ทีมผมหาคู่ชกอยู่สำหรับตะวันชัย หลายคน มีสิทธิ์ชิงแชมป์ แล้วก็ซุปเปอร์บอนกับตะวันชัย เสียดายมากจริงๆ แต่เราจะจัดปีนี้100%ให้ซุปเปอร์บอนให้แฟนๆทุกคนบอกว่าซุปเปอร์บอนให้เขา พักดีๆ ไม่ต้องรีบให้กับหุ่นเป็น100%แล้วก็ซ้อมอีกทีหนึ่งแล้วก็เราจะจัดไฟต์นี้อีกทีหนึ่งปีนี้ แต่เศร้ามาก ผมเศร้ามากเพราะว่าผมอยากดูจริงๆใช่ไหมไฟต์นี้มันตะวันชัยกับซุปเปอร์บอนแต่ซุปเปอร์บอนเขาบอกว่าเขาบอกทีมผมเขาขาเขามันเตะไม่ได้ เดินไม่ได้ มันไม่อะไรเกิดขึ้นเขาเจ็บบาดเจ็บ